สวัสดีค่ะ บิวตี้จากบริษัท DTC Internetworking นะคะ วันนี้มาพบกับ Beauty อีกครั้งกับ Scanner EP ที่ สี่ ค่ะสำหรับ EP ก่อนหน้าถ้าใครยังไม่ได้ดูนะคะ สามารถกดลิงก์ใต้คลิปได้เลยค่ะ ใน EP นี้นะคะบิวจะมาแนะนำโปรแกรม หนึ่งสองสาม Scan เป็นโปรแกรมที่ตั้งค่าสแกนเนอร์ได้หลายฟีเจอร์ และก็ตั้งค่าได้พร้อมๆกันค่ะ เป็นโปรแกรมที่ทาง Zebra Technology นะคะ มีไว้ support ลูกค้าค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้งานกันค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูวิธีการหาโปรแกรม หนึ่งสองสาม Scan ค่ะ แล้วก็ลิงก์สำหรับการดาวน์โหลดเดี๋ยวบิวทิ้งไว้ด้านล่างนะคะสำหรับการปรับแต่งสแกนเนอร์ใน หนึ่งสองสาม Scan นอกเหนือจาก Standard นะคะ จะมีการปรับแต่งเพิ่มเติมต่างกันเฉพาะรุ่น เพื่อให้สแกนเนอร์นะคะทำงานได้เต็มที่แล้วก็มีประสิทธิภาพสำหรับการดาวน์โหลดเริ่มแรกก็เปิดหน้า Google ค่ะ พิมพ์คำว่า หนึ่งสองสาม Scan ค่ะ แล้วก็ให้ดูค่ะว่าหน้าเว็บต้องเป็นของ zebra dot com ลิงก์นะคะจะชื่อว่า หนึ่งสองสาม Scan Utility Support and Download กดเข้าไปเลยค่ะ ตัวที่เราโหลดนะคะ ให้เราดูค่ะว่า Windows ของเราในโน้ตบุ๊กเนี่ยเป็นตัวไหน อย่างของบิวเป็น หกสิบสี่ บิต ก็ดาวน์โหลดตัว หกสิบสี่ บิตได้เลยค่ะ แล้วก็ติดตั้งให้เรียบร้อยค่ะ หน้าโปรแกรมจะเป็นแบบนี้ค่ะ หนึ่งสองสาม Scan เดี๋ยวเรามาทำ test แล้วก็มาดูกันค่ะว่า หนึ่งสองสาม Scan สามารถทำอะไรได้บ้าง
หลังจากที่ติดตั้งตัวโปรแกรม หนึ่งสองสาม Scan เรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เข้าโปรแกรมเลยค่ะ แล้วก็เสียบสายสแกนเนอร์นะคะ เข้าไปกับตัวโน้ตบุ๊กให้เรียบร้อยค่ะ หลังจากนั้นกด Clear New Configuration File ค่ะ จากนั้นกดค้นหาด้วย ยู เอส บี ค่ะ เมื่อเราเสียบสายเข้ากับตัวโน้ตบุ๊กเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวรุ่นก็จะขึ้นมาเลยค่ะ โดยที่เราไม่ต้องกดค้นหาหรือว่าเลือกให้ยุ่งยากเลยนะคะ รุ่นนี้จะเป็น ดี เอส สองสองศูนย์แปด ค่ะ กดเข้าไปเลยค่ะ สำหรับแท็บแท็บการตั้งค่านะคะ จะอยู่ทางด้านซ้ายมือค่ะ จะมีเมนูการตั้งค่าให้เราเลือกตั้งค่าเยอะมากเลยนะคะสำหรับ หนึ่งสองสาม Scan นะคะ สามารถตั้งค่าการอ่านบาร์โค้ดได้ตามความต้องการของเรา แล้วก็เหมาะสมกับการทำงานของเราค่ะ เช่น การตัดหน้าตัวอักษรของบาร์โค้ดทิ้ง ให้เราอ่านที่เหลือ หรือว่าการตั้งค่าการอ่านให้อ่านแค่โค้ดที่เราต้องการค่ะ อย่างเช่น เราใช้โค้ด สามเก้า ในการทำงาน ก็ตั้งค่าให้อ่านแค่โค้ด สามเก้า ไม่ให้อ่านบาร์โค้ดชนิดอื่นๆได้ค่ะ เพื่อความแม่นยำ เดี๋ยววันนี้นะคะ เรามาตั้งค่ากันค่ะ ในโหมด Modify Data และก็โหมด General ค่ะ โหมดแรกนะคะที่เราจะมาตั้งค่านะคะ นั่นก็คือโหมด Modify Data อยู่ในหัวข้อที่ สี่ ค่ะ สำหรับโหมด Modify Data นะคะ จะมีหัวข้อการตั้งค่าหลักๆ ที่เราใช้งานกันอยู่บ่อยๆ ค่ะ อันแรกนะคะ Factory Default คือการตั้งค่าให้กลับไปเป็นค่าโรงงานค่ะ หรือการ Reset Scanner นะคะ ตัวที่สองค่ะ Add Enter ตัวที่สามค่ะ Add Tag ต่อมาค่ะ ตัวที่เราจะมาตั้งค่าอีกตัวหนึ่งนะคะ นั่นก็คือ Advanced เป็นโหมด เอ ดี เอฟ ค่ะ โหมด เอ ดี เอฟ คือโหมด Advanced Data Formatting ค่ะ ในโหมด Advanced Data Formatting นะคะ เดี๋ยวเราจะมาตั้งค่ากันค่ะ กดตรง Insert เอ ดี เอฟ Loop นะคะ ตรงที่เราจะตั้งค่านะคะ จะอยู่บริเวณ Add Action ค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาตั้งค่าโดยการตัดด้านหน้าตัวอักษรบาร์โค้ดไป สาม ตัวอักษรนะคะ แล้วก็ Set Enter ก็คือให้มี Enter อัตโนมัติในการสแกนบาร์โค้ดถัดๆไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาตัดบาร์โค้ดกันค่ะ กดตรง Skip ค่ะ แล้วกด Ahead เราจะตัด สาม ตัวอักษรก็กด สาม ตัวค่ะ Save แล้วหลังจากนั้นนะคะ เวลาที่เราตั้งค่าทุกหมวดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหัวข้อใดๆ อย่าลืมกด Set เพื่อส่งตัวอักษรที่เหลือด้วยค่ะ แล้วก็ตัวที่เราจะใช้บ่อยๆนะคะ คือตัวนี้ค่ะ Set Enter Set Tab เราจะกด Set Enter ค่ะ เรียบร้อยค่ะ เราก็อย่าลืมเปลี่ยนชื่อหัวข้อให้เราจำได้ง่ายๆนะคะ เดี๋ยวบิวจะเปลี่ยนเป็น หนึ่งจุดหนึ่ง test นะคะ แล้วก็กด save ไฟล์ได้เลยค่ะ เรียบร้อยค่ะ เราก็จะเซฟเรียบร้อย เดี๋ยวเรามาตั้งค่าในโหมด General นะคะ แล้วหลังจากนั้นก็จะมาโหลดเข้าสแกนเนอร์แล้วก็มา test กันค่ะ ตัวที่สามนะคะ โหมดนี้ค่ะ เป็นโหมด General General นะคะ จะมีตัวเลือกมากมายเหมือนกันค่ะ เป็นการตั้งค่าบาร์โค้ดพื้นฐานนะคะ วันนี้บิวจะมาตั้งค่าให้แสงสแกนเนอร์ค่ะ ดับลงหลังจากที่ไม่ได้ใช้งานนะคะ จะอยู่ใน Power Mode ค่ะ แล้วเราก็เลือกเป็น Low Power Mode สามารถตั้งค่าได้นะคะ ว่าเราต้องการให้แสงเนี่ยดับไปกี่วินาที กี่นาที และก็กี่ชั่วโมง วันนี้บิวจะเริ่มเป็น สิบ วินาทีค่ะ แล้วบิวก็รู้สึกว่าสแกนเนอร์นะคะ เสียงรบกวนคนข้างๆมาก บิวก็เลยจะตั้ง Beeper Volume หรือเสียงสแกนเนอร์ให้เป็นอยู่ที่ Low ค่ะ เสียงสแกนเนอร์ของเรานะคะ ก็จะเบาลงแล้วค่ะ หลังจากที่เราตั้งค่าทั้งหมดเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาโหลดลงสแกนเนอร์กันค่ะ ด้วยวิธีการที่โหลดลงสแกนเนอร์นะคะ เราทำได้หลายวิธีมากเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเซฟไฟล์ลง พี ซี แล้วโยนไฟล์เข้าสแกนเนอร์ ปริ้นบาร์โค้ด โหลดสแกนเนอร์โดยตรง เดี๋ยววันนี้เราจะใช้วิธีการปริ้นบาร์โค้ดกันค่ะ เห็นไหมคะว่าจะได้บาร์โค้ดมาหนึ่งชุด เป็นบาร์โค้ดที่เราตั้งค่าเสร็จทั้งหมดแล้วค่ะ เพียงนำสแกนเนอร์นะคะ มาสแกนบาร์โค้ดค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ บาร์โค้ดนะคะ สแกนเนอร์ของเรานะคะ ก็จะตั้งค่าตามฟีเจอร์ทุกอย่าง แล้วก็ข้อมูลทุกอย่างที่เราตั้งค่าใน หนึ่งสองสาม สแกนค่ะ ง่ายๆมากๆเลยใช่ไหมคะ ก่อนที่เราจะมา test นะคะ เราจะต้องปิดโปรแกรม หนึ่งสองสาม สแกน วันนี้นะคะ เราจะ test ด้วย Notepad ค่ะ ตัวบาร์โค้ดของเรานะคะ จะมีคำว่า ดี ที ซี ไอ แล้วก็ขีด ศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า ขีด เอ แปด นะคะ เราตัดไปสามตัวอักษร เพราะฉะนั้นบาร์โค้ดนะคะ จะขึ้นต้นด้วย I ค่ะ เดี๋ยวเราลองมาสแกนกันนะคะ เห็นไหมคะว่าบนหน้าจอค่ะ ก็จะแสดงบาร์โค้ดที่เราตัดไปด้านหน้าตัวอักษรสามตัวนะคะ เห็นไหมคะ แล้วเสียงบาร์โค้ดค่ะ ก็จะเสียงเบาตามที่เราตั้งค่าไว้ และแสงไฟค่ะ เมื่อเราไม่ใช้งาน สิบ วินาทีค่ะ แสงไฟก็จะหาย เห็นไหมคะ แต่ถ้าเราเอาบาร์โค้ดมาจ่อ แสงไฟก็จะขึ้นค่ะ แต่ถ้าเราไม่ใช้งานนะคะ สิบ วิไฟก็จะดับค่ะ เห็นไหมคะว่าการตั้งค่าใน หนึ่งสองสาม สแกนนั้นง่ายมากๆเลยค่ะ
เห็นไหมคะว่าการตั้งค่าด้วย หนึ่งสองสาม สแกนนั้นง่ายนิดเดียวค่ะ เรายังสามารถตั้งค่าอื่นๆได้อีกหลายอย่างค่ะ ทุกคนนะคะสามารถเลื่อนดูในหัวข้อต่างๆได้ค่ะสำหรับวันนี้ก็เช่นเคยค่ะ ถ้าต้องการสแกนเนอร์หรือต้องการคำแนะนำนะคะ สามารถติดต่อบริษัทบิวได้ค่ะ เดี๋ยวบิวจะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ด้านล่างนะคะ วันนี้นะคะก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะ ถ้าหากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ